สวัสดีครับพบกับผม เปาเบาจุ๋มนะครับตอนนี้อยู่ช่องเปาเบาจุ๋มนะครับ เฮ้ย ทำความเคารพสวัสดีดิเฮ้ย
อ๋อ วันนี้ผมมาเป็นชายในเครื่องแบบครับ
หืมใช่ใช่นี่ก็แบบยังไงครับนี่
อืม นี่ไงเต็มสูทสักขนาดนี้เต็มยศสักขนาดนี้
โอ้โห
ผู้ชายก็ชอบ ผู้ชายในเครื่องแบบตำรวจทหารนี่เป็นไง
เห็นนะเห็นนะ โอ้โหบาร์นี่อะไรนะครับในบาร์นี่เขียนว่าอะไรครับนี่
หลากยา
รอยอนนี้ยากยา
เรายอหลากยา
แม่
อยู่กับผมนะครับแฟร้งค์นัว ช่องใหม่ช่องใหม่กำลังเกิดกำลังเกิดฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ ทำเอ่อเมนู
จิงจกจิงจก
ซอยจุซอยจุโอ้
จะจะ อ่ะมาเลยล่ำเลยครับเมนูบ้านๆ
ซอย ซอยจุซอยจุครับ
ไม่ให้มันรู้ไปไม่ให้มันรู้ไป
เรียวๆก่อนเลย
เดิมๆเลยใช่ไหม
หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้าเนี่ย
ของสดเนาะ พริกนี่ไม่เผ็ดนะนี่พริกชี้ฟ้านี่ไม่เผ็ด
อืม มา
มันไม่เผ็ดไง มุกเคียอะไรมึง นี่ครับ
มันก็กินแบบฟิวเจอร์
ทำไมล่ะ
ฟิวชั่น
พริกพริกเจอร์
ฟิวชั่นฟิวชั่น
อืม อืม ซอยจุที่เขาเรียกร้องมาเนาะ ใจเขาไปเลย หนึ่งผลงานเพลง
อืม อืม แม่ง ขาโค้ง
ตอนใหญ่บนเนี่ย
อืม ขาคอ
อื้อหือ อร่อยอย่างนี้นี่เอง
ครับผม
พี่ถึงบางอ้อแหละพี่ริมรสแหละรู้เลยว่าหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้ามันเป็นไง
อืมขาคอมา
อืมของมันลองได้น้อง อืม อืม
สดดีไป
เนาะ
เดี๋ยวมันจะไหน
ตลาดบางค่าย
อืม
ทีเด็ดเลย
แพง โลบะ
สามร้อย
หึ จริงเหรอ
อืมสามร้อย
อย่างผมโดนต้มเหรอวาน
ทำไมล่ะไปซื้อมาเท่าไหร่
สามร้อยหกสิบ
อืม เนื้อเนื้อเนี่ยเนื้องัวเนี่ยไปซื้อร้านไหน
อืม สงครามพอกอ
โลโลโลละร้อยหกสิบ
สามร้อย
อะไรโลละสามร้อยหกสิบอืม
อืม ซื้อมาสองโล
มีตังค์อย่างเดียวไม่พอนั้น
ทำไงได้เนาะคนมันหิว
อืม
ต้องมีแนวฆ่าเชื้อ
อืม อืมจำได้อืม
อืมจับผิด มา นี่เนาะ
อืม คนกินมันถึงเดมก่อน อ่ากึ๊บ หน้าลำไย
โอ้ไม่ใหญ่หรอก บันดีกีเลยแหละ ขาเชื้อขาพยาธิ
ต้องใจมึงค้าก็อีกอ่ะ ดับเขา นี่เขาเรียกดับเขาไอ้น้อง
โอ้ขนลุกเลยว่ะ อืม ขนลุกเลย
ยังมีน้ำตามเลย
ขนลุก ไม่ต้องกิน แต่ที่เขาว่า อย่าไปดมอย่าไปดม
หอมลุ่ม หอมลุ่มเลย เก็บไว้ใต้ดิน ร้อนทองเลยร้อนทองว่าบาบเลย เออ
บอกครับผมแพ้
มันคอนแค้น
ดีกว่าอาหารหมานะ
อืมมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว ทุกวันนี้เขาไม่เรียกพี่เปาเบาจุ๋มแล้วเขาเรียกเปาอาหารหมาแล้ว
ใครไม่ดูเลยไปดูซะ
กินหัวอาหารหมาพวกแตก ฮาศาสตร์
อืม คนฮาก็มี
คนอีเนี่ยส่วนมากจะอี อี กินหัวอาหารหมากับนม เวียก อืม สดๆเลย เนาะ
เดี๋ยวนี้กินน้ำลำไยไม่ค่อยได้
ไม่ละ
เขาบอกกินแล้วมันจะบวมไม่ตึง
อันนี้น้ำมันตุ๋ม ทำน้ำมันตุ๋มแทน
เสียเป็ดที่พาย
<laughs> กินเนี่ยมา
กินพริกอ่ะ
เงินตัวนี้นะ
อืม
มึงโดด
แม่ล่ะ
แม่โต๊ะคอง ลูกกระโดดพ้นแม่โต๊ะคอง คิดที่มากับมา นกมุก เขาพี่เขานั่ง
ลองขอน้ำกัน
ติดโคไปแก่นมา
ทำไม
แค่มัน
ไหนดูดู
คุณเรียก อ่ะ คุณชินอ่ะ เริ่มคือละ
ครับผมต้องฟิวชั่น
ฟิวเจอร์
ฟิวชั่นนั่นแหละไม่ต้องไปฟิวเจอร์
มันถูกบอกถูกแล้ว
อืม อืม
ตบตบตูดด้วยพริกโดด ได้อะ
รับคนมียศมีสีมาปะเนี่ยไม่ธรรมดาได้ไง
นี่
โถ่เอ้ย เพชรชิบหายเลย
ครับก็ขอจบการ กินอาหารซอยจุขอเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปพบกับช่องเปาจุ๋มยังไงมีอะไรที่จะมากินให้ท่านชมหรือว่ามีคลิปอะไรเด็ดๆนะครับมาก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องเปาเบาจุ๋มนะครับกับช่อง
ช่องน้องใหม่นะครับอย่าลืมนะครับช่องผมเองนะครับช่องแฟร้งค์ นัวร์เนียตอนนี้ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับแต่ ฝากฝากไว้ก่อนนะครับ
ฝาก นะครับผม เราสองคนขอลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ